<laughs> ได้เลย <laughs> ร้อนพังมากคือวันนี้ก็นอนน้อยนะคะแล้วก็ ต้องออกมาข้างนอกมาทำธุระอะไรก็ช่างนะคะแต่รู้สึกว่า โลกทำร้ายกูมากแดดพระอาทิตย์ทุกอย่างสิ่งแวดล้อมทุกอย่างทำร้ายมากคือ แดดแรงมากๆแรงกว่าแดดก็กลิ่นตัวกู <laughs> แป๊บแป๊บแป๊บ ตอนนี้อยู่ระยองค่ะกำลังจะกลับบ้านกับพัทยานะคะ ร้อนบิซี่ รถเยอะด้วย เลียวมันเลียวไหมวะแบบว่ามันจริงไปปะวะ <laughs> คือมันจริงไปมันจริงไป เบี้ยวเบี้ยวบุดบุดกันไป รู้สึกแอร์เบา ตอนนี้เราก็ขับรถแข่งอยู่นะคะแล้วก็พนันกันอีกคนหนึ่งว่าใครถึงบ้านก่อนชนะใครถึงทีหลังก็เลี้ยงข้าวนะคะตอนนี้ก็ แข่งกับมอไซค์แต่รถติดมากเลยเราต้องแพ้แน่เลย อีดอก บอกตรงๆว่าไม่เห็นอะไรนะคะตอนนี้ไม่เห็นข้อความใครทั้งสิ้นเพราะว่าต้องเพ่งขับรถด้วยนะคะก็ วันนี้ตื่นออกมาตั้งแต่ ช่วงเที่ยงวะคือรู้สึกเจอแดดเจอทุกอย่างแล้วรู้สึกว่ามัน โอ้ไม่ไหวอะ จริงกูว่าแดดแรงแล้วตอนนี้กลิ่นตัวแรงกว่าแดดอีก โอ้โห พ่อคุณรถขับปาดกูเลย
ก็ไม่รู้จะบอกว่าอะไร ลองดูแล้วกัน
มันใจเจ้า หลุม อ๋อ ขุนทองไม่ขอโทษลูก ก็ เรื่องจริงแล้วนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคำชมไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะที่จะมีคนมาให้กำลังใจหรือแนะนำอะไรก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะคะสวัสดีผู้ติดตามใหม่ๆหรือผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆด้วยนะคะก็เลิกจริงแล้ว แต่ก็ไม่ใช่คนที่ไม่เคย present ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนสวยไม่ใช่คนที่สวยแต่เป็นคนหนึ่งที่พยายามพัฒนาตัวเองจากเมื่อก่อน นะคะซึ่งเมื่อก่อนหน้าเหี้ยแล้วทุกวันนี้ก็ยังเหี้ยอยู่แต่ก็แค่อยู่ในระดับเลเวลที่เหี้ยเนาะแบบหน้าเบ้าหน้าเหี้ยน้อยลงกว่าเดิมนิดนึงก็คือไม่ได้บอกว่าตัวเองสวยเลยไม่ใช่คนที่สวยแต่คนที่แบบว่า พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ แล้วจริงแล้วก็ปากหมาบ้างแหละแล้วก็ ทะลึ่งนะคะนิดๆหรือเปล่าไม่นิดหรอกแล้วก็เป็นคนตลกเฮฮาหลายๆคนที่รู้จักก็จะบอกว่ารั่วเลยนะคะเป็นคนรั่วๆมากกว่านะคะก็ ยังไงเดียก็กวนตีนนะคะก็ ยังไงถ้าชื่นชอบนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันอยู่อย่างนี้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบก็ อันได้นะคะก็ไม่ว่ากัน แล้วตอนนี้ รถเริ่มติดแล้วนะคะ ขาเข้าพัทยารถเยอะ เมื่อเธอโดนมาดี ตอนนี้เราก็นำคู่แข่งมาแล้วนะคะ คือระยะทาง 50-60 โล รถเก๋งแข่งกับมอไซค์ หลับฝันฉันยังละเมอคิดถึงเธอทุกค่ำคืนแอบหวังอยู่ข้างใน ว่าคงจะมีสักวัน จะบอกว่า วันล่าสุดที่แต่ใส่รีเทนเนอร์ใช่ไหมตอนถ่ายทอดสด แล้วคราวนี้เว้ยเราก็ไปนั่งแดกก๋วยเตี๋ยว คือเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่รีเทนเนอร์ดังนั้นถ้าใส่แล้วขี้ลืมมากก็พอใส่ก็จะพูดไม่ชัดเราขี้ลืมแล้วพอไปข้างนอกก็ไปใส่รีเทนเนอร์พอเราจะกินข้าวแล้วก็ถอดรีเทนเนอร์แล้วก็ห่อกระดาษทิชชู่ พอถึงกลับบ้านจะใส่รีเทนเนอร์เอ้ารีเทนเนอร์กูอยู่ร้านก๋วยจั๊บ พอขับกลับไปแล้วเขาก็เรียบร้อยกวาดทิ้งส่งลงในถังข้าวหมูที่แบบว่าเละๆอ่ะนะคะก็ มันก็ทำใจยากกับการล้วงเนาะก็เลยแบบทำใหม่ก็ได้ว่าชิบหายแต่เรื่องจริงมันก็แพงอะเนาะ เสียดายตังค์อยู่เหมือนกัน ต้องร้องไห้เลยอย่างเขา เป็นปะวะเวลาแบบขับรถแม่งก็ต้องแบบว่า ร้องเพลงหรือไม่ก็เต้น เป็น หรือไม่ก็คุยคนเดียวกับรถ หรือบางทีก็ซ้อมแบบประหนึ่งว่ากลัวเล่นละครเรื่องใดเรื่องหนึ่งคืออยากคือแบบอยู่ๆก็ซ้อมโมโหแล้วก็แบบว่า เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เอาไปล่ะเหี้ยแม่งชอบเสือกเรื่องชาวบ้านจากอะไรแบบเนี้ยด่าใครซึ่งไม่ได้ด่าใครทั้งรถกูอยู่คนเดียว กูแค่จำลองเหตุการณ์เฉยๆถ้ากูด่าแล้วหน้ากูจะเป็นยังไง หน้าตากูเป็นแบบไหนอะไรแบบเนี้ยคือ บ้าๆบอๆ ปากซีดมาก นั่นคนรักไม่ได้ถึงฉันเลยด้วยซ้ำยังเป็นคนได้ครองใจเธออย่างนั้น จะไม่ครองไม่ ก็คือเธอเธอคนเดียวเธอเท่านั้นไม่มีอีกเลยสักวัน กับคนรักกัน ฉันก็คงจะจับมือกันที่ แล้วก็แบบว่า เอ้ยเดี๋ยวค่อยพูดขอฟังเพลงก่อนชอบเพลงนี้ เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ อะไรเธอตามไม่จนได้เจอว่าเขามัน เป็นใคร บอกไปว่าเขาเท่านั้น เพียงฝันในใจ และอยากให้กลับไป กอดเอาไว้ แล้ว ไปให้ได้ไหม No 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 เอาละครับตอนนี้นะคะเราก็กำลัง แซงไปด้วยความเร็วสูงมากนะคะไวกว่าแสงนะคะปาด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  ไม่ได้ปาดค่ะล้อเล่นขับรถดีมารยาทดีค่ะ เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ อะไรเธอต้องได้ทนได้เจอว่าเขามัน เป็นใคร ดูแล้วเราก็เป็นผู้ชนะ เราแข่งกับมอไซค์แล้วเราก็ถึงก่อน เราก็เป็นผู้ชนะ หุยหน้ากูเกือบสดเลยนะเนี่ย มันปากเปิกไม่มีสีเลยตอนนี้ก็บอกว่า ถึงก่อนถึงแล้วก็จะได้กินข้าวฟรี ติดไฟแดงติดไฟแดง เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ อ๋อไลน์ สวัสดีค่ะทุกคน จะแวะเซเว่นมีใครเอาไลน์ไหม KATAY 133 <laughs> วิธีอ่อยแบบเนียนๆ <laughs> เออ เราต้องจอดให้คนอื่นไปก่อน ใจเย็นค่ะหนุ่มๆแบบนึง แล้วเราเป็นคนที่แบบเวลาเราปาดคนอื่นโดยที่เราไม่ตั้งใจเราก็จะแบบขอโทษค่ะขอโทษค่ะแต่ขอโทษในรถถามว่าเขาได้ยินไหมมันก็ไม่ได้ยินนะ ขอไปนะคะ อะไรดีคู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีก เพลงก่อนหน้านี้ชื่อเพลงเธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจออนไลน์จะตามไปเจอได้จนว่าเขานั้นเป็นใครชื่อเพลงยาวนะคะชื่อเพลงยาวนิดนึง ชื่อเพลงยาวนิดนึง <laughs> มันเป็นใครมันเป็นใคร ได้ไหม ทำไมต้องมัดผมเพราะว่าไม่สระผม ก็เลยต้องมัด แล้วรู้สึกมัดเป็นก้อนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ และพร้อมกับเพลงหนึ่งที่เพราะที่สุดมันเธอได้พูดออกมา โอ้ดีใจเหลือเกินที่ไม่บังเอิญหรือว่าฝันไป ความเดียวได้สลาย พอได้เจอได้ที่คู่ควร โอเคค่ะจะระวังค่ะ ไหนดูข้างหลัง รถติดรถติด คำกวี ได้ไหม วันนี้เป็นวันที่นอนน้อยแบบมาก รู้สึกร่างกายมันไม่โอเค เข้าใจเลยว่าการนอนเนี่ยมันคืออะไรที่แบบสำคัญมากการนอนน้อยเป็นผลให้แบบ มีแต่เสียกับเสียแบบว่าป่วยง่าย แล้วแบบว่า สิวขึ้น แล้ว ทำให้ประสิทธิภาพการใช้ชีวิตในวันนั้นอะ มัน drop ลงมาเลยนะแบบว่า กำลังไม่ค่อยมีแบบว่าลืมตาไม่ค่อยเต็มที่คือแบบรู้เลยว่าแบบการนอนแม่งสำคัญชิบหายวันนี้นอนน้อยแล้วแบบรู้สึกว่าง่อมมากเข้าใจคำว่าง่อมปะง่อม ง่อม ศัพท์เฉพาะทางไปว่าวะง่อม ไม่รู้ว่าที่บ้านเรียกเงี้ยขนาดเรียกไอติมโคนยังเรียกไอติมกลวยเลย ฉันไม่ต้องการใครอีก เป็นไหมที่แบบว่าเวลาเจอรถหรูๆ อย่างเงี้ยหรือรถอะไรที่แบบสวยๆน่ารักน่ารักเราก็จะบอกว่า ใครเอารถกูมาจอดไว้ที่นี่เนี่ยอะไรแบบเนี้ย <laughs> งานมโนอ่ะเวลาเห็นอะไรที่แบบกูจะเอากูอยากได้อ่ะ ก็จะมโนว่าเป็นของเรา เขาหานะคะ เนาะติงเป็นความคิดที่แบบติงตองมากอีติงตอง หรือผู้ชายของใครเขาก็ไม่รู้ว่าเดินผ่านผัวกูกูจะเอา กูได้กันแล้วหลายรอบกูได้กันแล้วสามปี๊บน้ำสามปี๊บมันก็ว่ากันไปทั้งที่กูชื่อเขากูยังไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ชอบมโน ถึงบ้านแล้ว ฉันจะไม่ย้อนเวลาเพื่อแก้ไขโชคชะตา เพราะทุกเรื่องราว แล้วก็สมมติว่า เป็นคนที่เป็นคนขี้เหงาชอบเล่นคนเดียวไงแบบว่าตัวเองอย่าปิดตาเขา อย่านะอย่าจับนะ บอกอย่าจับอย่าดึงปากล่ะขับรถอยู่ แน่ยัง ตัวเอง ยังปากจมูกอย่ากูบอกว่าอย่าไง <laughs> แล้วก็ว่าโน้เราไม่ได้อยู่คนเดียวไม่เหงาอะไรเงี้ย <laughs> เออ ถึงบ้านแล้ว เราเยาะเย้ยคนแพ้แล้วถึงบ้านแล้วเราก็รอก่อน อร่อย เพราะทุกเรื่องราวที่รัก ที่พาส เออ มีใครยังไม่ได้กินข้าวไหมไม่หิวข้าวออกไปกินข้าวซะ แปรงฟันไหมคะ <laughs> หูกี่มิล หู32 มิลค่ะ หูขนาดนี้เลย <laughs> ก็ขนาดไหนคิดดู โย่ เขาถึงก่อน ไม่จริงอ่ะ